โอเคครับเอาอย่างนี้ครับเด็กๆ พี่ พี่พยายามจะเข้าใจพวกหนูก่อนว่า ไอ ไอเรื่องพืชเนี่ยไกลตัว คือบางคนนะมันไกลตัวปกติเราก็รู้จักพวกต้นไม้กันในความหมายแบบ ต้นไม้สีเขียว โอเคไหมเอ่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพอละชีวิตแค่นั้นพอละอย่าไปไกลอย่าไปไกลกว่านี้อย่ามาต้องให้รู้อะไรเยอะแต่คราวนี้เนี่ยพี่จะ พี่จะบอกว่า ในบทนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้างและการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเราจะเริ่มที่เนื้อเยื่อ มนุษย์เนี่ยเอาเรื่องที่คนดีกว่าคนเราเนี่ย คนเราเนี่ย หน่วยหน่วยเล็กสุดของสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เรารู้จักกันก็คือรู้ไหมคืออะไร อ่ะเซลล์ถูกต้องเซลล์ถูกต้องแล้วถ้าเกิดเซลล์เนี่ย หลายๆเซลล์มารวมตัวกันโอเคไหมหลายๆเซลล์รวมตัวกันแล้วเป็นเซลล์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคือเดี๋ยวจะบอกก่อนเซลล์มีหลายแบบนะ เซลล์ของมนุษย์ก็หลายแบบนะเซลล์สมองถูกไหมเซลล์ร่างกายโอเคเซลล์หัวใจเห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีเซลล์พวกหนึ่งเนี่ยที่มันมันมีลักษณะคล้ายๆกันแล้วมันอยู่กองรวมกันเนี่ยมันจะรวมตัวกันกลายเป็นเนื้อเยื่อสิ่งนั้นเช่นเซลล์หัวใจมารวมตัวกันก็เป็นเนื้อเยื่อหัวใจ โอเคไหมเซลล์ประสาทรวมตัวกันก็เป็นเนื้อเยื่อประสาทอะไรประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมฮะ ดังนั้นพอเซลล์รวมตัวเนื้อเยื่อปุ๊บเนี่ยไอเนื้อเยื่อเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะรวมตัวกันอีกก็คือกลายเป็นอวัยวะ โอเคแล้วอวัยวะก็จะกลายเป็นระบบอวัยวะ เก็ตไหมฮะ เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อ ของอวัยวะภายในเช่นกระเพาะอาหารมันก็รวมตัวกลายเป็นอวัยวะที่เรียกว่ากระเพาะอาหาร โอเคลำไส้ก็เป็นของลำไส้แล้วไอ้กระเพาะอาหารกับลำไส้มันก็ต้องทำงานต่อเนื่องสอดคล้องกัน โอเคไหมครับมันก็จะกลายเป็นระบบอวัยวะ โอเคไหมแล้วพอระบบอวัยวะมันทำงานต่อเนื่องกันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตไม่รู้ลำดับทันไหมเอาเริ่มแต่ตั้งแต่หนึ่งก็คือเซลล์ก่อนเซลล์ถัดไปเป็นเนื้ออะไร อ่าเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อก็กลายเป็นอวัยวะอวัยวะเป็นระระบบอวัยวะแล้วก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอันนี้ต้องลำดับให้ได้ก่อน โอเคพืชก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นเวลาเราจะเรียนเรื่องพืชเนี่ยก็ต้องมาเริ่มเรียนเรื่องเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อ เก็ตไหมฮะคราวนี้ เรามาเริ่มกันที่ intro ของเขาก่อนเขาบอกว่าไผ่ เป็นพืชที่นิยมนำมาใช้ผลิตเป็นเครื่องจักสานโอเคใครๆก็รู้โอเคนอกจากเครื่องจักสานที่เราเห็นก็ยังเป็นกระบอกข้าวหลามด้วยใช่ไหมยังพอได้อยู่ใช่ไหมกระบอกข้าวหลาม เพราะลำต้นไผ่มีความเหนียว เห็นไหมฮะเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเครื่องจักสานเนี่ยนะครับเอามันมาถักมาทอเอามาดัดมาโค้งมางอเนี่ยแปลว่ามันต้องมีความเหนียว และมีความยืดหยุ่นคือก็ต้องการบอกว่าเอามันไปทำอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่พอจะไปได้ ต่อไปนะครับก็บอกว่า ดัดหรือสานเป็นรูปร่างได้ตามต้องการก็ถูกต้องแหละมันทั้งเหนียวทั้งยืดหยุ่นดังนั้นเราสามารถดัดหรือว่าเปลี่ยนรูปร่างมันเป็นแบบที่เราต้องการได้เขาบอกว่าอีกทั้งอีกทั้งยังสามารถย้อมติดสีได้ง่ายอ้าวย้อมติดสีได้ง่าย นอกจากนี้ไผ่นะครับเขาบอกว่านอกจากไผ่ยังมีพืชอื่นอีกที่นิยมมาใช้ในด้านอื่นๆเช่นยางพารานะใช้เป็นเครื่องเรือน คะน้ากวางตุ้ง และผักชีใช้เป็นอาหารคือเขาบอกว่าพืชเนี่ยนอกจากไผ่เอาไว้ทำเป็นเครื่องจักสานยางพาราพวกนี้เนี่ยนะครับใช้เป็นเครื่องเรือนโอเคพวกคะน้า อะไรต่างๆเนี่ยใช้เป็นอาหารนอกจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้วยังมีการใช้ประโยชน์ด้านอื่นอีกคือเขาแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมีประโยชน์นะเว้ยพืชอ่ะ เข้าใจใช่ไหมอยากจะบอกว่ามีประโยชน์นะ ต่อไปนะครับ การศึกษาโครงสร้างภายในของอวัยวะต่างๆของพืชจะช่วยให้เข้าใจการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันข้างต้น และสามารถนำไปศึกษาต่อยอดในการหาพืชชนิดอื่นเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้เหมาะสมกับการใช้งานด้านต่างๆได้ โครงสร้างภายในพืชมีการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อแต่ละอวัยวะอย่างไรเรามาศึกษากัน โอเค ก็เป็นแค่ intro ง่ายๆก็บอกว่าพืชมันก็มีคุณสมบัติของมันจะใช้ประโยชน์อะไรก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นยังไงเก็ตไหมน้องจะใช้หม้อหุงข้าวว่าไว้ทำอะไรน้องต้องศึกษามันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างเก็ตไหมฮะโอเคคราวนี้เราก็มาดูแผนผัง สำหรับการเรียนในครั้งแรกเนี่ยควรควรที่จะเดินทางนะครับ ไปที่เรื่องของเนื้อเยื่อ อธิบายเรื่องของเนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อถาวรเนื้อเยื่อเจริญต้องพูดถึงเนื้อเยื่อส่วนปลายปฐมภูมิด้านข้างทุติยภูมินะครับ เอางี้พี่พี่พูดหัวข้อใหญ่กัน ส่วนปลายด้านข้างเหนือข้อแล้วก็เจาะไปว่าปฐมภูมิทุติยภูมิเป็นยังไงนะครับ จากนั้นเนี่ย อ่ะคราวนี้เนี่ยระบบเนื้อเยื่อต้องพูดถึงระบบเนื้อเยื่อผิว พื้นท่อลำเลียงผิวก็จะมีอะไรก็ว่าไปก็มี epidermis นะครับอ่ะพี่ขีดหมดนะ epidermis periderm เนื้อเยื่อพื้นจะมี parenchyma collenchyma โอ้โหฟังชื่อแล้วแบบถ้าใครไม่เคยเจอมาก่อนน่าจะไม่คุ้นแต่พี่พยายามจะให้เห็นว่านี่คือ เรื่องราวที่เราจะต้องจบกันในครั้งแรกให้ได้วันนี้สำหรับคนที่เรียนสดโอเคแล้วเดี๋ยวคนที่เรียนสดนะครับพี่ศักดิ์ก็จะมีแบบทดสอบให้เลยซึ่งพี่คาดหวังแค่ว่าเกินครึ่งก็พอละ ไม่ต้องเยอะโอเคไหมแต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ดี โอเคแค่ฟังให้คุ้นเดี๋ยวพี่พยายามจะเน้นจุดที่คุ้นให้ว่า แบบไหนนะครับที่เราต้องคุ้นกันคำถามสำคัญก็คือเป็นเรื่องที่เด็กๆต้องตอบให้ได้หลังจากที่เราต้องเรียนเรื่องเหล่านี้เสร็จแล้วเราจะตอบคำถามกันอันนี้ข้ามไปก่อน ทบทวนความรู้ก่อนเรียนเดี๋ยวพี่พี่มั่นใจว่าเดี๋ยวลองสอนไปสักระยะหนึ่งก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูกันว่าเรามีความรู้อะไรบ้างนะครับ คราวนี้พี่จะเริ่มเลยอย่างนี้อ่ะล่ะคราวนี้หาละน้องไม่ต้องจดอะไรเลยนะฟังเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเน้นในจุดสำคัญให้ละกันคือ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้อ่ะ พืชก็เหมือนคนมันก็ต้องมีเซลล์ถูกไหมดังนั้นก็เลยบอกว่าพืชดอกประกอบด้วยอันนี้เลยครับ เซลล์หลายชนิดทำงานร่วมกัน แปลว่าเน้นว่าเซลล์เนี่ยไม่ใช่ชนิดเดียวหลายชนิดเลยหลายชนิดและมันต้องทำงานร่วมกันด้วย โอเคนะนี่คือพืชดอกนะครับส่วนประกอบมันจากนั้นเขาบอกว่า ไอ้เซลล์หลายชนิดเนี่ยเวลาต้องทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีการจัดระบบครับอันนี้ก็คือมีการจัดระบบเช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์นั่นแปลว่า คนเป็นยังไงสัตว์เป็นยังไงพืชมันก็เป็นแบบนั้นและจุดสำคัญที่อยากจะเห็นก็คือว่าเขาเน้นที่พืชดอกก่อนนะพืชดอกโอเคพืชดอกทำไมต้องพูดถึงพืชดอกเพราะการมีดอกเนี่ยแปลว่าสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ โอเคไหมการที่มันมีดอกเนี่ยมันก็คือดอกก็คืออวัยวะส่วนหนึ่งของพืชเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ดังนั้นเขาต้องการจะเน้นว่ามนุษย์สืบพันธุ์ได้แบบอาศัยเพศสัตว์ก็สืบพันธุ์ได้แบบอาศัยเพศพืชก็จะมีพืชประเภทพืชดอกซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์และสัตว์เหมือนกันเอาไปตรงนี้ อะไรเอ่ยเป็นพื้นเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเดาได้เลยครับวันนี้หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตคือ เซลล์ถูกต้องโอเค คราวนี้พอถัดจากเซลล์ปุ๊บพี่จะเขียนว่าเฮ้ยอะไรวะเกิดจากการทำงานร่วมกันของเซลล์หลายเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะ ถัดจากเซลล์คือเนื้อเยื่อถูกเนี่ยลำดับไปได้ก่อนมีเซลล์มีเนื้อเยื่อ ต่อไปนะครับพอเป็นเนื้อเยื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเนื้อเยื่อก็จะรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อต่างๆจัดเรียงตัวเพื่อสามารถทำงานประสานกันได้กลายเป็น อวัยวะถูกต้องและคราวนี้มาดูอวัยวะของพืชมีอะไรบ้างลองเดาซิว่าอวัยวะของพืชมีอะไรบ้าง คนมีแขนขาใช่ไหมเออมีอะไรบ้างหนึ่งรากไล่จากดินเลยครับรากต่อไป ลำต้นต่อไป ใบถูกต้องพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อนนี่คือเป็นอวัยวะของพืชในส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับเราไม่ได้นับไปถึงพวกอวัยวะสืบพันธุ์นะนี่คืออวัยวะซึ่งเป็นโครงสร้างก่อน โอเคเนาะถ้าเป็นอวัยวะสืบพันธุ์อวัยวะสืบพันธุ์ก็จะมีพวกดอกด้วย ดังนั้นจึงเน้นบทนี้ว่าเรื่องของรากลำต้นและก็ใบเอาล่ะพี่จะวางโครงให้ว่า บทนี้จะคุยเรื่องอะไรแน่นอนว่าต้องซัดกันเรื่องเนื้อเยื่อแน่นอน แต่ถ้าพูดเรื่องเนื้อเยื่อแล้วไม่พูดเรื่องเซลล์ก็ไม่ได้ พูดเนื้อเยื่อต้องพูดเรื่องเซลล์ด้วยเพราะว่าเซลล์ต้องมาประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อ แล้วเนื้อเยื่อต้องมารวมตัวกันกลายเป็นอวัยวะแล้วอวัยวะถูกเจาะเป็นรากต้นและก็ใบนั้นในการเรียนครั้งแรกของคนที่เรียนสดวันนี้นะครับจะซัดเนื้อเยื่อให้จบโอเคไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องรากต้นใบกันในครั้งต่อไปมาคราวนี้เรื่องเนื้อเยื่อเข้าเรื่องเนื้อเยื่อละ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อเยื่อลำดับได้เลยใช่ไหมหนึ่งก็คือเซลล์สองก็คือ เนื้อเยื่อสามก็คืออวัยวะอวัยวะของพืชที่ไม่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์นะมีสามตัวคือ รากต้นแล้วก็ใบใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้ก็ทำข้อสอบพี่ได้ละ โอเคทำได้ทำได้ที่ที่พี่เขียนเนี่ยคือออกหมดเลยโอเคแต่ไม่รู้จะออกประเด็นไหนน้องแค่คุ้นพออย่าตอบให้มันเพี้ยนใช่ไหมเพราะเวลาพี่ตั้งช้อยมามันจะดูเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยน้องจะตอบข้อนั้น โอเค เริ่มนะครับเนื้อเยื่อพืช เนื้อเยื่อพืช พี่ต้องการศัพท์ภาษาอังกฤษหน่อยเพราะพี่ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนน้องเขาเน้นภาษาอังกฤษหรือเปล่าแต่ว่าศัพท์ทุกตัวพี่จะมีวงเล็บให้แล้วนะครับ คำว่าพืชพืชก็คือ plant นะครับแล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยนะครับก็คือ tissue อ่าดูตามนี้นะ เป็นจุดๆๆนะครับเป็น เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเกิดจากอะไร อ่าใช่ใช่ตอนนั้นจะตอบคือต้องตอบว่าเป็นกลุ่มของเซลล์พืชทำไมต้องใช้คำว่ากลุ่มคือเขาไม่อยากจะบอกว่าเซลล์เดียวอ่ะ กลุ่มก็คือต้องมีหลายเซลล์อ่ะเพราะการจะเป็นเนื้อเยื่อได้ต้องมีเยอะเซลล์มากๆ get ไหมฮะ ที่มีนะครับที่มี การเจริญ การเจริญและเปลี่ยนแปลงเพื่อไปทำหน้าที่เฉพาะ โอเค ต่อไปนะ เซลล์พืชแต่ละชนิดมีลักษณะให้เดาว่าเขาใช้คำว่าเซลล์พืชแต่ละชนิดแปลว่าไม่ได้มีชนิดเดียว ถามว่าถ้ามันมีหลายชนิดแล้วแต่ละชนิดก็ไปรวมเป็นเนื้อเยื่อแล้วเนื้อเยื่อก็เป็นอวัยวะที่ต่างกัน คำถามคือน้องว่าเซลล์พืชแต่ละชนิดมีลักษณะเหมือนหรือต่าง อ่าถูกเดาได้เดาได้เพราะเขาใช้ว่าเซลล์พืชแต่ละชนิดก็แสดงว่ามันต้องมีความต่างกันโอเคนะ แต่มีลักษณะร่วมที่สำคัญประการหนึ่งแสดงว่าเซลล์พืชเนี่ยมันมีหลายชนิดแหละก็เลยมีความแตกต่างกันให้เห็นแต่ก็บอกว่าต่อให้มึงจะต่างกันยังไงก็ตามแต่มึงต้องมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน พืชเนี่ยเซลล์พืชจะต้องมีอะไรนะที่ประกอบด้วยเซลลูโลสเป็นหลัก cell wall ถูกต้องโอเคครับก็คือผนังเซลล์ล้อมรอบอยู่ด้านนอก คือใน detail ของความเป็นเซลล์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะดูแตกต่างแต่ว่าผนังเซลล์เนี่ยต้องเหมือนกันต้องมีผนังเซลล์ โอเคนะต่อไป ผนังเซลล์พืชทำหน้าที่อะไรใครรู้บ้าง ก็ผนังคือนึกถึงผนังบ้านอะ ใช่ไหมเออป้องกันใช่ไหมป้องกันคนก็มาขโมยของป้องกันคนที่อยู่ข้างในดังนั้นหน้าที่มันก็ชัดเจนก็คือว่าทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงโครงสร้างพืชแข็งแรงก็คือป้องกันอันตรายที่มาจากข้างนอกด้วยนะครับโอเคเพราะคำว่าผนังเนี่ยก็รู้อยู่นะผนังเนี่ยผนังมันก็ต้องแข็งเนาะไม่แข็งก็ไม่ได้คำนี้มันก็จะสะท้อนถึงกันและกันเนาะผนังก็ต้องแข็งแรงพี่ไปต่อนะคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูภาพโครงสร้างนะครับโครงสร้างของ ผนังเซลล์กันมันมีสองรูปรูปนี้พี่ออกข้อสอบแน่นอน ต่างกันแน่ดูดีๆว่าต่างกันยังไงเอาสิ่งที่เหมือนก่อนนะเจนว่าอ่ะสีน้ำเงินได้เหมือนกันเหมือนกันคือจะเห็นว่านี่ก็คือเซลล์เซลล์หนึ่งนี่ก็คือเซลล์เซลล์หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเซลล์หนึ่งแต่ว่ามันมีความต่างกันตรงที่ว่า อันนี้จะมีไอ้สีแดงตัวเนี้ย โอเคไหมมีสีแดงเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยว่ามันคืออะไร อันแรกก็คือว่าอยากจะอธิบายว่าให้น้องดูไอ้สีเขียวก่อนสีเขียวในเนี้ยสีเขียวในเนี้ย สีเขียวซึ่งมันเป็นรอยต่อระหว่างเซลล์นี้กับเซลล์นี้สีเขียวตรงเนี้ยต่อระหว่างเซลล์นี้กับเซลล์นี้มันอยู่ระหว่างกลางพอดีเลยระหว่างกลางเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ middle โอเคไหมดังนั้นถ้าเกิดในภาพพี่จะชี้มาที่ตัวสีเขียวตรงเนี้ยเห็นไหมชี้สีเขียวเนี่ยให้น้องดูว่ามันคือตรงกลางคือ mid อะไร middle ก่อนหาคำ middle ก่อน middle คือตรงกลาง get ไหม ถูกไหมฮะน้องดูออกไหมครับนี่คือเซลล์หนึ่งนี่คือเซลล์หนึ่งแล้วตัวนี้คือตรงกลางแปลว่าตรงกลางคือสีเขียว middle โอเคเราเรียกว่า middle lamella โอเคแต่พี่ขอเรียกว่า middle แล้วกันเห็นพี่ชี้รูปไปตรงกลางก็ middle ไว้ก่อนโอเคนะต่อไป ต่อไปคราวนี้เนี่ยพี่จะส่องให้ดูครับว่า แสดงว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวเซลล์จริงอะคือตัวนี้คือเซลล์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเข้าที่เซลล์ละแสดงว่าไอ้สีเขียวเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่รอยต่อรอยต่อระหว่างเซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งแต่นี่คือเริ่มเข้าที่เซลล์นี้ละพอเริ่มเข้าที่เซลล์นี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีส่วนแรกก็คือว่าส่วนตรงนี้ ส่วนสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยสีน้ำเงินตรงนี้มันก็จะเป็นผนังเซลล์โอเคผนังเซลล์ ซึ่งไอ้ผนังเซลล์ตัวนี้เนี่ยเป็นผนังเซลล์ซึ่งติดกับ middle lamella เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผนังเซลล์ปฐมภูมิก่อน โอเคนึกภาพตามนะ ตรงนี้คือ middle lamella แล้วพอมาเป็นสีน้ำเงินคือผนังเซลล์ก่อน พอผนังเซลล์ปุ๊บเนี่ยถัดจากผนังเซลล์เนี่ยที่เราเรียนมาก็คือมันต้องเป็นเยื่อหุ้มเซลล์สีเหลืองคือเยื่อหุ้มเซลล์ นั้นลำดับสามตัวนี้ได้ก่อนเอาทีนะ สีเขียวคือ middle lamella โอเคสีน้ำเงินก็คือเป็นผนังเซลล์ปฐมภูมิ ปฐมคือหนึ่งก่อนโอเคแล้วจากนั้นสีเหลืองคืออะไร เยื่อหุ้มเซลล์ ลำดับสามตัวนี้ให้แม่นก่อน โอเคนะต่อไปถ้าเกิดพี่ดูด้านขวาด้านขวาสังเกตนะครับเอาต่ออีกทีนะสีเขียวคืออะไรนะ middle lamella สีน้ำเงินคือผนังเซลล์ปฐมภูมิย้ำว่าปฐมภูมิก่อนแสดงว่าผนังเซลล์ปฐมภูมิต้องติดกับ middle lamella โอเคแต่คราวนี้ไอ้สีเหลืองตัวนี้คือเยื่อหุ้มเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วสีแดงตัวนี้คืออะไรโผล่ขึ้นมาสีแดงตัวนี้ก็คือผนังเซลล์ทุติยภูมิแปลว่าเซลล์พืชเนี่ย บางครั้งก็มีแค่ผนังเซลล์ปฐมภูมิ บางครั้งก็มีทั้ง ปฐมภูมิและอะไร ทุติยภูมิโอเคไหม โอเคเห็นแล้วนะคราวนี้เนี่ยดังนั้นภาพนี้ถ้าพี่จะออกเนี่ยพี่ก็จะถามสี่ประการนี้สี่ประเด็นนี้ ลองไล่ให้ถูกแล้วกันขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือ middle lamella นี่คือผนังเซลล์ต่อด้วยว่าปฐมทุติ ปฐมถูกต้องแล้วถัดมาคือ ผนังเซลล์ทุติยภูมิและตามที่เยื่อ เออประมาณนี้โอเคลำดับให้ได้ว่าอันไหนอยู่นอกสุดถูกไหมครับอันไหนอยู่นอกสุดโอเคคราวนี้เนี่ย แสดงว่าภาพนี้เนี่ยมีแค่ ผนังเซลล์ปฐมภูมิแต่ถ้าเป็นภาพนี้เนี่ยมันจะมีผนังเซลล์ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิด้วย โอเคแสดงว่าเซลล์พืชมีสิทธิ์เซลล์พืชมีสิทธิ์ที่จะมีแค่ปฐมภูมิและมีสิทธิ์ที่จะมีทั้งปฐมและทุติ get ไหมฮะ โอเคมันคล้ายๆคนเรียนหนังสืออะ ประถมก็คือเด็กประถมอะ บางทีชีวิตคนบางคนก็จบแค่ประถมถูกไหมบางคนก็มีมัธยมด้วยอะไรเงี้ยแต่นี่เขาเรียกว่าประถมกับทุติโอเคคราวนี้มาเจาะรายละเอียดกันต่อนะครับ อีกทีนึงเอาใหม่เพื่อความชัวร์เพราะพี่ออกข้อสอบไงพี่ออกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกนั้นน้องต้องดูให้ออกว่าถ้าเห็นรูปสีน้ำเงินแบบนี้แปลว่าเป็นผนังเซลล์ที่มีเฉพาะผนังเซลล์อะไร ปฐมภูมิแต่ถ้าเกิดมีอย่างนี้มีอะไรด้วย ทุติยภูมิด้วยแล้วลำดับจากข้างนอกเข้าไปข้างในได้ว่าอะไรก่อนอะไรหลังโอเคไหมถ้าพี่เกิดถามว่าผนังเซลล์ ทุติยภูมิคือสีแดงอยู่ระหว่างปฐมภูมิกับเยื่อหุ้มเซลล์ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ถูกต้องต้องตอบว่าใช่หรือพี่ถามว่าผนังเซลล์ปฐมภูมิอยู่ระหว่างผนังเซลล์ทุติยภูมิกับเยื่อหุ้มเซลล์ใช่หรือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ความจริงเป็นไปตามนี้ให้ลำดับการเกิดเป็นตามนี้โอเคแสดงว่าอะไรเกิดก่อนรู้ไหมถ้าอย่างนี้อะไรเกิดก่อนคำตอบคือตัวผนังเอ่อตัว middle lamella เกิดก่อน คือมันต้องสร้าง middle lamella ก่อนพอสร้าง middle lamella เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สร้างผนังเซลล์อะไรไล่ลงมา อ่าปฐมก่อนปฐมก่อนแล้วก็เป็นทุอะไรทุติลำดับตามนี้เลยโอเคนะ โอเคคราวนี้มา เราก็มาเจาะกันในรายละเอียดว่าผนังเซลล์ประกอบด้วยอะไรบ้างจากเมื่อกี้ที่พูดไปพี่เว้นไว้สามบล็อกลองเดาสิว่าอันไหนมาก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้ อา middle มาก่อนถูกต้องดังนั้นน้องไล่ได้หนึ่งก็คือ middle lamella สองก็คือ อาปฐมภูมิต่อไปก็คือผนังเซลล์ ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเวลาเรากล่าวถึงเรื่องผนังเซลล์เนี่ยต้องนึกถึงองค์ประกอบของเรื่องกันได้ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคนะแล้วเรามาเจาะกันว่าแต่ละส่วนคืออะไร โอเคพยายามโยงระหว่างภาพนี้นะครับกับข้อความนี้ได้ว่าอะไรมาก่อนมาหลังต่อให้พี่ปิดข้อความไปน้องก็น่าจะต้องตอบได้ว่าอ่ะนอกสุดกันแล้วเมื่อกี้ middle lamella ถัดมาคือ ถูกต้องปฐมภูมิก่อนแล้วก็เป็น ถูกต้องโอเคคราวนี้เรามาเจาะละหลังจากน้องลำดับได้ว่าใครมาก่อนมาหลังมีองค์ประกอบอะไรบ้างเรามาเจาะกันแต่ละองค์ประกอบกันว่า middle lamella เนี่ยนะครับ ทับศัพท์นะไม่ต้องแปลอะไรมากนะทับศัพท์ไม่ต้องแปลอะไรมาก middle lamella เขาบอกว่ามันเป็นผนังเซลล์ที่สร้างเป็นลำดับแรก เกิดก่อนเพื่อนเลยก็อยู่นอกสุดใช่ไหมสร้างจากนอกเข้าในเกิดก่อนเพื่อนเลยหลังจากที่เกิดกระบวนการหนึ่งในการแบ่งเซลล์คือการสร้างแผ่นกั้น แผ่นกั้นเซลล์คือ cell plate คือตรงนี้เนี่ยมันโยงไปที่เรื่องของการแบ่งเซลล์พืชการแบ่งเซลล์พืชพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมีเซลล์หนึ่งเซลล์ใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มจะแบ่ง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 พอมันจะหลุดจากกันเนี่ยมีการสร้างบางอย่างขึ้นมาตรงเนี้ยกั้นโอเคอันนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าแผ่นกั้นเซลล์ โอเคนะดังนั้นถ้าเกิดพี่ถามน้องว่า ในโครงสร้างผนังเซลล์เนี่ยอะไรสร้างก่อนเพื่อนตอบว่าอะไร middle lamella ถูกไหมครับอ่าโอเคต่อไปนะต่อไป middle lamella ประกอบด้วยนะครับสารนะครับก็คือแพคตินอันนี้เดี๋ยวน้องจะน้องจะงงกับชื่อสารมากมันจะมีแพคตินมันจะมีลิกนินมันจะมีซูโบลินโอเคไหมจนน้องรู้สึกว่าไอ้เหี้ยใครอยู่ตรงไหนวะค่อยๆเก็บทีละส่วนก่อนเอาเป็นว่าวันนี้ณเวลานี้น้องรู้จัก middle lamella แล้วน้องได้เห็นว่ามันต้องอยู่คู่กับแพคติน แพคตินนะแพคตินโอเค ต่อไป ดังนั้นจุดที่น่าจะงงในพวกนี้แหละเดี๋ยวจะมีเรื่องที่น้องงงแน่ พี่มาที่ผนังเซลล์ปฐมภูมิต่อปฐมภูมิปฐมเนี่ย ควรรู้ศัพท์ไว้หน่อยนะปฐมภูมิเนี่ยเขาใช้ว่า primary โอเค ส่วน อันอื่นก็น้องน่าจะรู้แล้วแหละเนาะก็คือผนังนี่ก็คือ wall ถูกไหมฮะ wall แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเซลล์ก็ไม่น่าจะยากอะไรดังนั้นพี่อยากให้คุณคำว่า primary มากกว่า primary เวลาน้องไปเจอศัพท์ภาษาอังกฤษจะได้คุณด้วยโอเคบางครั้งก็เรียกว่า primary wall เฉยๆก็ได้ เขาบอกว่าผนังเซลล์ปฐมภูมิอยู่เขาคงจะถามเรื่องตำแหน่งเดี๋ยวลองนึกภาพไปตำแหน่งมันควรจะออกไปข้างนอกหรือเข้ามาด้านใน เข้ามาด้านในถูกไหมถัดจากที่ middle อะไร อ่า middle lamella ถูกแล้วครับดังนั้นมันอยู่ถัดจาก middle lamella เข้ามาด้านในโอเคเดี๋ยวพี่จะหลอกแค่นี้ออกไปด้านนอกกับเข้ามาด้านในน้องอย่าตอบผิดแล้วกันโอเคนะแต่อันนี้ต้องดูด้วยนะพี่อาจจะหลอก middle lamella กลายเป็นผนังเซลล์ทุติยภูมิก็ไม่ใช่นะครับจะต้องตอบว่าถัดจาก middle lamella เอาตามนี้เลยผนังเซลล์ปฐมภูมินะครับมีอันนี้ครับเซลลูโลส เป็นองค์ประกอบหลัก เอาละ สังเกตนะ สารประกอบของมันเนี่ยหรือว่าส่วนประกอบมันเนี่ยอันแรกเนี่ยแพคตินเนี่ยอยู่ใน middle lamella โอเคเป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผนังเซลล์ปฐมภูมิเนี่ยเซลลูโลสซึ่งน้องรู้จักดีเซลลูโลส เคยเรียนบ้างไหมว่าคนเราเนี่ยย่อยเซลลูโลสได้ไหม ทำไมอ่ะ
เราไม่มีเซลลูเลส
อ่าแล้วเซลลูเลสเอาไว้ย่อยอะไร เซลลูโลสใช่แล้วเซลลูโลสเนี่ยมันเชื่อมด้วยพันธะอะไรรู้ไหม อ่ะมันมันคือคาร์โบไฮเดรตถูกแล้วใช่ ใช่ มันมันคือพันธะเรียกรู้จักไกลโคซิดิกไหม ไกลโคซิดิกใช่แต่มันเป็นชนิดเบต้าหนึ่งสี่ ซึ่งมนุษย์เราย่อยไม่ได้ต้องใช้เซลลูเลสย่อยโอเคเนาะ เอามา พวกหนูย่อยได้ไหมคะ ย่อยย่อย <laughs> ย่อยผนังเซลล์ได้ไหมไม่ได้นะโอเคคราวนี้ดูต่อนะเอาล่ะตอนนี้ทุกคนเวลาเรียนไปพอมันเริ่มเยอะใช่ไหมพยายามจับหลักได้ว่าโอเคเมื่อกี้กูเรียนเรื่อง middle lamella เนี่ยมันมีตัวแพคตินใช่ไหมเป็นเป็นสารหลักแต่คือว่าถัดมาเป็น ผนังเซลล์ปฐมภูมิเนี่ยมันก็จะมีตัวเซลล์อะไรนะเซลลูโลสใช่ไหมเริ่มลำดับนะต่อไปนะครับเขาบอกว่าการเจริญถึงขั้นสร้างผนังเซลล์ปฐมภูมิจะพบใน น้องเคยรู้จักว่าการศึกษาภาคบังคับไหม การศึกษาภาคบังคับคือทุกคนจะต้องได้เรียน แล้วน้องว่าไอ้ปฐมกับทุติเนี่ยอันไหนเนี่ยทุกคนควรจะได้ได้เรียน ใช่แปลว่าเราเดาได้ว่าปฐมภูมิเนี่ยต้องพบในพืชทุกชนิด แล้วพืชทุกชนิดต้องผ่านด่านนี้ก่อน ต้องต้องมีโครงสร้างผนังเซลล์สมบูรณ์แบบแบบนี้ก่อนโอเคไหมส่วนใครจะมีตัวทุติหรือเปล่าเป็นภาพที่สองแล้วแต่ แปลว่าทุกชนิดต้องเป็นแบบนี้ แต่บางชนิดนั้นที่เป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปนะ ผนังเซลล์ทุติยภูมิบ้างผนังเซลล์ทุติยภูมิพบในตืดๆบางชนิด โอเคตอนนี้รู้เลยว่าผนังเซลล์แบบไหนที่ทุกชนิดต้องมี แต่บางชนิดไม่มีก็ได้โอเค ผนังเซลล์ทุติยภูมิประกอบด้วยอะไรเซลลูโลสและลิกนินเอาแล้ว เมื่อกี้อันแรกนี้แพคติน นะเซลลูโลสใช่ไหมอันนี้เป็นเซลลูโลสกับลิกอะไรลิกนินชิบหายละเริ่มมาละ เอาเอาเอาพี่ว่า ทุติอะทุติทุติแปลว่าสองโอเคไหมทุติแปลว่าสองสองก็ต้องมีสองตัวใช่ไหมเออในเมื่อมึงอยู่ถัดจากอะไรอยู่ถัดจากผนังเซลล์ปฐมภูมิซึ่งเป็นเซลลูโลสมึงก็ต้องมีเซลลูโลสไว้ก่อนนิดนึง โอเคแล้วก็มีลิกนินเพิ่มขึ้นมาต่อไปนะฮะ ลิกนินเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยตุ้มเพิ่มความแข็งแรง ตอนนี้เริ่มคิดละ ผนังเซลล์ทุติเนี่ย มันมีลิกนินด้วย และลิกนินให้ความแข็งแรงแข็งแรงแสดงว่าพืชที่จะมีผนังเซลล์ทุติยภูมิได้เนี่ยต้องเป็นพืชที่โตและค่อนข้างแข็งแรงแล้วคือ strong มากเพราะว่ามันจะได้มีลิกนินในการสร้างความแข็งแรงให้มันโอเคต่อไปนะ เซลล์บางเซลล์อาจพบนะครับ ซูเบอริน เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำนั้นตอนนี้น้องต้องเริ่มแล้วเริ่มว่าเฮ้ย มีคำว่าลิกนินลิกนินเน้นที่ความแข็งแรงแข็งแรงแต่ถ้าซูเบอร์เนี่ยซูเบอรินเนี่ยคือเรื่องของป้องกันน้ำ get ไหมป้องกันน้ำตอนนี้เริ่มรู้ละโอเค สารเหล่านี้สะสมอยู่นะครับถัดเข้ามาด้านในของผนังเซลล์ปฐมภูมิแปลว่าอะไรแปลว่างี้ครับ อีกทีหนึ่ง middle lamella ปฐมภูมิ และสารเหล่านี้อยู่กันแถวนี้ โอเคมันสะสมจนกลายเป็นผนังเซลล์ทุติยภูมิ เห็นไหมเขาเลยใช้ว่าสะสมเข้ามาด้านใน โอเคของผนังเซลล์ปฐมภูมิ แปลว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกลิกนินซูเบอรินพอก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 จนหนาเข้าไปใช่ไหมโอเค ถ้าถ้าใครมีตรงนี้ค่อนข้างหนามากก็คือมึงคงโตมานานแล้วโตมานานจนสะสมเยอะเรียกประสบการณ์ชีวิต get ไหมถ้าเป็นคนก็คือประสบการณ์ที่โตมานานมีประสบการณ์เยอะก็แข็งแรงกับชีวิตโอเค นี่คือเบื้องต้นก่อนสำหรับคนที่เรียนสดนะครับพี่แนะนำว่าลองทวนทีละหน่อยก่อนโอเค เอาให้แม่นยำแล้วเดี๋ยวมาฟังต่อนะ